คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับตำนานนักเล่นหุ้นที่ร่ำรวยที่สุดในโลกครับเขาก็กลายเป็นผู้ที่มีความชำนาญเรื่องของการลงทุนครับเพราะฉะนั้นนะตัวเราเองนะครับหาให้เจอนะว่าเรามีความเก่งเรื่องอะไรเรามีความชำนาญเรื่องอะไรแล้วโฟกัสไปในเรื่องเหล่านั้นจนทำให้เราเกิดเป็นผู้ที่มีความชำนาญนะครับและสุดท้ายนะครับ คนรวยรู้ว่า คนรวยลงมือทำครับ คนรวยรู้ว่าความสำคัญที่สุดเนี่ยคือต้นทุนของความรู้นะฮะ ความไม่รู้เนี่ยมีราคาแพงกว่าความรู้เสมอฮะ ความรู้เกิดจากการที่เราเป็นนักอ่าน นักเข้าไป สอบถามพูดคุยนักเข้าไปสัมมนาฝึกอบรมนะครับคนรวยส่วนใหญ่เป็นนักพัฒนาตนเองนะครับพวกเขาจะหาความรู้และก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์อยู่เสมอครับนอกเหนือจากนี้ครับคนรวยก็จะมักมีช่วงเวลาในการจะทบทวนและก็สรุปผล